นะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RiseN Zephyr วันนี้เรามาพบกับเกม Maple Story ว้าว อันนี้มันจะเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไร เป็นเวอร์ชั่น เวอร์ชั่น ใช่ เวอร์ชั่นใหม่ แบบไม่ใหม่เลย <laughs> ใหม่จนแบบ เออ บางทีผมตามไม่ทันแล้วนะ แต่ว่าแป๊บหนึ่งผมขอ ลดเสียงเกมลงแป๊บหนึ่ง เออ มัน มันดังดังอะ ดังจนแบบ ดังมาก คือผมก็มาเลือกอาชีพที่เป็น Explorer นะ ก็เป็นอาชีพตั้งต้นเลย คือผมคิดถึงเกมนี้มากๆเลย ผมเล่นตั้งแต่สมัยที่แบบ ยัง ยังเป็นเด็กไม่มีหนวดอะนะ <laughs> ส่วนตอนนี้เหรอ เอาตอนนี้เป็นเด็กหนวดฮะ คือว่า โอ้โห เดี๋ยวนะ ยู ไอ มันเล็กมากเลยอะ แล้วผม ตาไม่ค่อยดีด้วย มันแบบเล็กเล็ก มอง <laughs> มองยากมากเลย เออ เดี๋ยว แป๊บนึงนะ มัน มันพอจะ ปรับได้ปะ เออ มันคง มันคงได้แค่นี้แหละมั้ง นี่คืออะไร ยู ไอ reset เออ ไม่ ไม่ ไม่ใช่นะ เออ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราก็มาตั้งค่าปุ่มกันก่อนดีกว่า เอ่อ key binding อื้อหือ มันช่างเล็กซะเหลือเกิน <laughs> แป๊บนึงนะ ผมขยับเข้าหน้าจอแป๊บนึง เอ่อ เดินเหิน อันนี้ นั่งเหรอ อันนี้ เออ ผมให้ space bar เป็นกระโดดเนาะ อันนี้ก็ เออ attack ใช่ไหม อันนี้อ่านว่า attack เนาะ เออ มองไม่เห็นอะ โอเคฮะ save เออ เอาล่ะ เราก็มา <laughs> มาเดิน quest กันเลยแล้วกัน คือผมจะเล่นเป็นแบบเนื้อเรื่องด้วยนะ เพราะว่าถ้าเก็บเลเวลอย่างเดียวคง คงเหนื่อยตาย เอ้ย ไม่ใช่ คงเบื่อตายเลย ก็เราจะมาคุยกับซูก้านะ เออ the girl with the maple leaf ซูก้าบอกว่า ขอโทษนะคะ เออ ขอโทษนะคะ สวัสดีค่ะ เราก็แบบ โอ้โห หน้าเข้มมากเลย เออ เออ ใช่ค่ะ ฉันชื่อว่าซูก้า แล้วก็ฉันน่ะทำปิ่นปักผมอะหายแถวนี้ ช่วยฉันหายหน่อยได้ไหม คือมัน มันสำคัญสำหรับฉันมากเลย เราก็ตอบตกลงไปนะ คือแป๊บหนึ่งนะ ผมขยับตัวผมแป๊บหนึ่ง มัน มันบังน้องซูก้านะ <laughs> แป๊บหนึ่งนะ เออ มาขยับไปตรงนี้ก็ได้มั้ง ใช่ไหม เหมือน เหมือนอยู่ข้างไหล่ซูก้า เนี่ยฮะ ซูก้าบอกว่าเนี่ยมันหน้าตาเหมือน Maple leaf อ่ะ ก็เหมือนหน้าเหมือนใบ Maple อ่ะ เออ มันน่าจะอยู่แถวๆพุ่มไม้แถวนี้แหละ เราก็แบบทำหน้าเข้มนะ แล้วก็ เรามาตามหาไอ้เจ้าปีนผมมันนั้นกันเถอะ อืม ก็ อ๋อ ไม่ใช่ป้ายพุ่มไม้นะ หมายถึงใต้ ใต้ต้น Maple เนี่ย ก็คือเขาก็เป็นการสอนให้เราเคลื่อนที่นะ นะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง เออเจอแล้ว คือเราไม่ต้องถึงกับขั้นปีนขึ้นไปก็ได้นะ เราคลิก ค <laughs> ลิกที่ซูก้านี่แหละ ซูก้าก็บอกว่า โอ้ยเธอเจอมันด้วย ขอบใจมากเลย แล้วเขาก็ถามชื่อเรา ผมก็ตอบว่า <coughs> ชื่อว่า อาร์ เอ็น Zephyr นะ จริงๆย่อมาจาก RiseN Zephyr นะแต่ว่ามันตั้งไม่ได้ มีคนใช้ไปแล้วซะงั้นแหละ ถามว่าใครใช้ไปแล้วก็คือผมเองนั่นแหละที่ใช้ไป แต่ผมหาตัวละครนั้นไม่เจอนะ <laughs> ก็เลย เออ ไม่เป็นไรก็ย่อไว้แล้วกัน เออ RiseN Zephyr อย่างนั้นเหรอ RiseN Zephyr มันเป็นชื่อที่เจ๋งมากเลยนะ <laughs> ก็ไม่รู้สินะ มันก็ดูน่าเบื่อนะ คือแบบอะไรเราจะเข้มขนาดนั้นวะ ซูก้าก็บอกว่า เฮ้ย แต่ฉันชอบมันนะ ฉันสัญญา ฉันจะไม่ลืมมันเลย คือ เออ มันขนาดนั้นเลยใช่ไหม แล้วก็เขาก็เลยให้ เอ่อ supply สำหรับการผจญภัยกับเราอะนะ ว้าว ได้ยาเหรอใช่ไหม เออ เออ ได้ยาจริงด้วย โอ้โห ตัวเล็กเล็ก มองไม่เห็น คือ โอ้โห บอกว่าเพิ่มก็คือ restores นะ ห้าพัน เอช พี แล้วก็ ห้าพัน เอ็ม พี ก็คือสามารถซื้อได้ที่ General Store เออ มันทำไมมันให้เราง่ายอย่างเงี้ยฮะ อย่างงี้ก็สบายสบายนะ การเก็บเลเวลอ่ะ เออ ผมเอามาไว้ช่องชิปแล้วกัน กดบ่อย กดบ่อย ก็คือให้เราแค่นี้ใช่ไหม เออ แต่จริงๆอ่ะ ให้ยาอันนี้มาก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะ ยามันค่อนข้างราคาแรงพอสมควรเลย คือแบบตามเพื่อเอาตังค์ไปซื้อยาน่ะ โอ้โห ทำหน้าเข้มเลย <laughs> เธอคงจะคิดว่าฉันจะเป็นนักสำรวจเริ่มต้นสินะ <laughs> ฉันจะต้องเคลียร์เรื่องนี้แล้วแหละ คือมันก็เข้มเกิน ขอบใจมากนะ แต่ฉันน่ะไม่ใช่นักสำรวจหรอก ฉันจะไปจากที่นี่แล้ว ฉันน่ะชอบการอ่านเกี่ยวกับเรื่องการสำรวจการผจญภัย ก็แค่นั้นเอง แต่ว่าฉันมาที่นี่ก็เพื่ออ่านหนังสือใต้ต้นไม้ Maple ต้นนี้เท่านั้น แต่ว่าเธอชอบต้น Maple อย่างนั้นเหรอ ฉันก็ชอบต้นนี้นะ มันมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้ฉันชอบประวัติศาสตร์เกี่ยวกับต้นนี้นะ มันเป็นเรื่องของฮีโร่ที่เริ่มต้นจากที่นี่ <laughs> ใครกัน ก็มันจะเป็นตำนานต้น Maple นะนะ แล้วเราก็ถามซูก้ากลับว่าเธอรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมล่ะ ซูก้าก็บอกว่าใช่ ก็คือเขาเนี่ยแบบว่าผ่านช่วงเวลาที่โลกติดคำสาปนะ เอ๊ะ Chaos เออ นั่นแหละคำสาป ไม่ไม่คำสาปมัน curse Chaos น่าจะเป็นการวุ่นวาย ใช่ เขาเป็นผู้ชาย <laughs> เออ that's the guy นะ เออ ก็ เออ คนนั้นแหละ ต้นไม้ต้นนี้เป็นที่ที่เขารักเลย เออ เขาพูดแบบนั้น เอ๊ะ มัน แปลแปลกๆเนาะ น่าจะหมายถึงว่านี่เป็นหนึ่งในต้นไม้ที่เขาชอบเลยนะ ก็คือเหมือนกับว่าเขาคงจะมาปักหลักที่นี่แหละ แล้วก็สร้างเมืองไว้ที่นี่ แล้วก็พวกแฟนๆทั้งหลายของเขาก็เริ่มเป็นนักสำรวจ อืม โดยรับช่วงต่อจากฮีโร่คนนั้นน่ะนะ แล้วซูก้าก็ชมเราว่า ว้าว RiseN Zephyr นายนี่มันรู้เรื่องเยอะจริงๆเลย เราก็ทำหน้าเข้มแล้วบอกว่า <laughs> ทุกคนรู้เรื่องนี้ ซูก้าก็ยังบอกว่ามันก็ยังเป็นเรื่องที่เจ๋งอยู่ดีอะนะ อะไรจะแบบยกยอปอปั้นเราขนาดนั้นนะ อันนี้จีบเราใช่ปะนะ จีบใช่ไหม แล้วเขาก็ถามเราว่าเราจะไปผจญภัยไหม เออ แล้วก็จะไปเป็นแบบเป็นส่วนหนึ่งของการส่งต่อนี้ไหม เราก็ทำหน้าเข้มบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะ ฉันก็ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยนะ แต่ว่าฉันไม่มีเหตุผลน่ะที่จะออกจากเมืองนี้ ฉันก็ไม่ต้องการจะสู้กับอะไรทั้งนั้นน่ะ ไม่คิดแม้แต่จะจะจับหอยทากล่ะ เออ แล้วซูก้าก็บอกว่าเธอเจอไอ้ปิ่นปักผมเนี่ย เออ จริงๆมันจะเรียกว่า hairpin นะเนาะ เออ ผมเรียกว่าปิ่นนั่นแหละ แล้วก็เขาก็จะช่วยเรานะ ก็ยังพูดอีกว่า เออ มันดูแปลกๆนะ แต่จริงๆแล้วฉันน่ะแข็งแรงมากเลยนะ อยากดูไหม ดูอะไร ดูความแข็งแรงเหรอ เฮ้ย โอ้ไม่นะ ฉันทำเปลือกหอยแตกหมดเลย เยี่ยมไปเลย On the boat without them ก็คือเขาจะไม่ให้ฉันขึ้นเรือถ้าฉันไม่มีเปลือกหอยพวกนี้เหรอ ทำไมอ่ะ ใช่ เรืองั้นเหรอ เธอหมายถึงอะไร แซงกิล่าเหรอ ใช่ แล้วตอนนี้ยังไงต่อละเนี่ย เออ เธอน่ะควรจะไปจับหอยมาเพิ่มนะ หอยทากเนี่ย แล้วก็ขอให้เราช่วยจับหอยทากเฉยเลย เราก็แบบ เอ้ย ฉันไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้หรอกนะ เออ ซูก้าก็บอกว่าก็คือไม่ได้อยากจะรบกวนอะไรหรอก แต่ว่ามันไม่มีใครอยู่แถวนี้เลยอะ เราก็แบบ แล้วไหนบอกว่าเธอแข็งแรงไม่ใช่ไง <laughs> ดูทำหน้าดิ ก็คือยังไงก็จะให้เราไปจับหอยทากอยู่ดีนะ แล้วก็คิดในใจนะแบบ เออ ดูเหมือนจะไม่ได้ฟังที่เราพูดเลย เออ ช่างเหอะตามไปแล้วกัน คือเดี๋ยวนี้มันมีเนื้อเรื่องอะไรประมาณนี้นะ เมื่อก่อนก็คือแบบมาปุ๊บก็ให้เราตีหอยเลย <laughs> เออ ไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรประมาณนี้ ผมว่ามันก็โอเคแหละนะ ก็เออจะได้ไม่ไม่น่าเบื่อหรือเปล่า ผมว่ามันก็แปลกๆ คือมันแบบ เออ มัน มันแทบจะไม่ เอ้ย จะมายุ่งนะ แล้วผมกดปุ่มอะไรเนี่ย แล้วปุ่มตีผมอยู่ไหน มัน มัน อ๋อ ปุ่มตีอยู่ cancel เอ้ย อยู่ปุ่ม เอ้ย ไม่ใช่ อยู่ปุ่ม control เอ้ย ผมจำได้ว่าผมย้ายไปไว้ที่ตัว C แล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ตีหอยกัน เออ มัน มันรกรุงรังมากเลยหอยเนี่ย เออ โอเค ก็คือเราก็ตามเขามาแล้วก็ quest เสร็จเนี่ยนะ ให้เราตีหอยแน่เลยเห็นไหมซูก้า request เนี่ย เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเธอไม่เคยจับหอยใช่ไหมล่ะ เอ้ย โอเคมาจับสักห้าตัวแล้วกัน ขอบใจนะ คือแบบยัดเยียดสุด แป๊บนึงผม ผมปรับก่อน ผมไม่ชินกับที่ปุ่ม เอ่อ ปุ่มโจมตีมันอยู่ที่ปุ่ม control น่ะ เอ่อ joypad ไม่ไม่ไม่ ก็คือแบบตัวเล็กเล็กเดี๋ยวเออคงต่อจอยเล่นน่าจะน่าจะ น่าจะโอเคนี่ไงฮะ Attack เอออันนี้มันอ่านว่า Status แหมผมไว้ตัว S แล้วกันนะกดง่ายๆ แล้วก็ตัวตัว K อยู่ skill อะโอเคโอเคเออประมาณนี้ก่อนแล้วกันก็เขาบอกว่าให้เราตีหอยห้าตัวนะอุ้ยตีแรงจังตีคีด้วยเมื่อกี้ เฮ้ยเดี๋ยวนั้น drop ยาฟ้านี้เลยเหรอได้แอปเปิลด้วยเฮ้ยนี่นี่ถ้าหอยทากจิ๋วจะ drop ยาฟ้ากับแอปเปิลเนี่ย คือร้านยานี้ไม่ต้องแวะแล้วนะจริงๆเออเออ เฮ้ย level up โอ้ยโอ้ยอุ้ยพอ level up แล้วแบบ ฆ่ามอนใน map ด้วย เฮ้ยเรา quest เสร็จแล้วฮะเขาบอกว่าเออ ไกด์เนี่ยเขาบอกว่าให้เราไปส่ง quest ที่ที่ซูก้าได้เลยโอ้ย คือเดี๋ยวนี้เราตีมอนแล้วมอนมันไม่พังงะแล้วเหรอแบบกระเด้งถอยหลังไปอ่ะ เนี่ยเราก็เอาเปลือกหอยมาส่งให้ซูก้านะเออก็บอกว่าเฮ้ยฉันรู้ว่าเธอทำได้เอานี่ไปฮะอะไรนะเอาอะไรไปนะบอกว่าเนี่ยฉันต้องการสิบอันน่ะเพื่อจะขึ้นเรือแต่ตอนนี้ฉันก็มีพอแล้วล่ะเออ ขอบใจนะแต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยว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  ขอขออัพก่อน <laughs> มี skill มาให้อัพเยอะแยะเลยฮะผมจะเลือกเป็นอัพอะไรอันนี้แล้วกัน Nimble Feet ก็คือถ้าใช้แล้วอ่ะเราก็จะเคลื่อนที่ไวขึ้นนะ เออเออ เออ โอ้ยโอ้ยน่ารำคาญแบบหอยพวกเนี้ย เฮ้ยตีแล้วอัพอีกแล้ว คือ เลเวลจะอัพเร็วไปปะคือเมื่อก่อนผมจำได้นะช่วงช่วงเลเวลหนึ่งถึงเลเวลสิบเนี่ยผมใช้เวลานานมากเลย แล้วก็โอ้แล้วก็เลเวลสิบถึงสามสิบเนี่ยแบบเออมันมีอะไรให้ทำเยอะแยะเลย เนี่ยฮะก็รับ quest ต่อแล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยฉันไม่ต้องการตั๋วหรอกนะ <laughs> ซูก้าก็พูดเหมือนเยาะเย้ยนะบอกว่าที่เราไม่เคยออกไปประจนภัยเพราะว่ากลัวหอยทากใช่ไหมล่ะยังจะพูดเยาะเย้ยต่ออีกนะว่าแบบเนี่ยดูสิเราเป็นเหมือนนักล่าหอยทากเลยเราก็แบบอะไรเนี่ยฉันไม่ได้บอกว่าฉันกลัวพวกมันสักหน่อยนะฉันแค่ว่าฉันแค่บอกว่าฉันแค่ไม่เคยจับพวกมันมาก่อนแค่นั้นเอง <laughs> ฉันไม่ได้กลัวการผจญภัยหรอกนะมันไม่ใช่สิ่งที่เธอคิดเลยเออนางก็ถามเราว่าแล้วมันปัญหาจริงๆคืออะไรอะเราก็บอกว่ามันไม่ใช่ปัญหาหรอกนะฉันแค่ไม่มีเหตุผลที่จะต้องไปที่ไหนนะฉันหมายถึงผู้คนน่ะไม่ได้ต้องการทิ้งทุกสิ่งแล้วก็ออกไปใช่ไหมล่ะนอกจากว่าจะต้องทำภารกิจอะไรสักอย่างหนึ่งคือเราก็เหมือนกับว่าไม่อยากออกไปอะนะนี่ไงฮะพูดต่อจากเมื่อกี้ก็คือ mission อย่างเช่นพวกตามหาสมบัติแล้วก็ต้องการความแข็งแกร่งที่มากขึ้นแล้วก็ต้องการแบบหลายๆสิ่งซูก้าก็ถามเรากลับว่าเออทุกคนที่ ออกไปผจญภัยเนี่ยเขาก็มีเหตุผลของตัวเขาเองใช่ไหมล่ะ บางคนเขาก็ออกไปด้วยเหตุผลภารกิจสำคัญในจิตใจ บางคนก็ไม่ได้ขนาดนั้น เราก็เหมือนกับสวนซูก้านะว่านี่เธอพูดเหมือนว่าเธอเป็นนักสำรวจอย่างนั้นแหละซูก้าก็บอกว่าใช่เธอเป็นนักสำรวจนะ แล้วก็เหตุผลในการสำรวจของเธอก็คือต้องการเพื่อน เราก็ถามกันว่าเธอหมายถึงต้องการจะช่วยเหลือเพื่อนอย่างนั้นเหรอซูก้าก็บอกว่าอืมถ้าจะทำอย่างนั้นได้ก็ต้องมีเพื่อนก่อนนะ และนั่นก็คือสิ่งที่ฉันจะลองทำดู ก็คือเธอต้องการจะออกผจญภัยเพื่อมีเพื่อนนั่นเองนะ เราก็แบบเออเออเป็นเหตุผลที่แบบนะเออโอเค เขาก็บอกว่าเมื่อก่อนนะฮีโร่ของต้น Maple นะก็คือคนธรรมดานั่นแหละ และตอนและหลังจากนั้นเขาก็ทำการช่วยเหลือโลกนะ เพราะว่าเขามีหัวใจที่ดีงามมากเลยนะฮะแล้วเขาก็บอกว่าถ้าเกิดเราเนี่ยมีหัวใจที่ดีงามนะ เราก็จะเป็นจะทำให้เราเป็นสุดยอดนักสำรวจเลยแหละ คือแบบ a good heart มีก็คือแบบหัวใจที่ดีงามอย่างนั้นเหรอ ฉันเหรอ แล้วซูก้าก็บอกว่าใช่ เราเพิ่งพบกันนะนะ แล้วคุณก็ช่วยเหลือเราสองรอบเลย ก็คือหมายถึงช่วยเหลือตัวเขาสองรอบเลยนะคือแบบใครจะรู้ใช่ไหมเออ บางทีอ่ะมันอาจจะมีเรื่องเรื่องราวของเธอก็ได้ RiseN Zephyr แบบเออแบบนักรบ Maple เออนักรบต้นไม้ Maple คนที่สองอ่ะอะไรกัน มันก็ก็ดีนะ คือแบบคือบิวเราสุดๆเลยแบบอยากให้เราเป็นนักสำรวจอะอะไรเนี่ย ภาพย้อนอดีตเหรอ เฮ้ยเนี่ยฮะเราก็แบบว่า เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย ใบ Maple เรืองแสง คือคืออะไรคือเมื่อกี้พูดปุ๊บเราก็แบบนึกภาพในหัวขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอเออแล้วซูก้าก็บอกว่าเนี่ยนะก็คือถ้าเธอต้องการจะไปผจญภัยอ่ะก็จะมีเวลามากมายที่ได้รับสิ่งดีๆด้วยนะก็คือแบบเขาก็บิ้วเราให้ไปผจญภัยนั่นแหละแล้วเราก็คิดในใจเฮ้ยหรือว่าไอ้เจ้าใบ Maple เรืองแสงนั่นน่ะมันจะเป็นสัญญาณอย่างนั้นเหรอหน้าเคร่งเครียดมากแบบหน้าคิดแบบทำหน้าเหมือนโคนันน่ะ <laughs> เออทำหน้าเหมือนโคนันเอ้ยพูดโคนันจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าทำหน้าเหมือนพ่อหนุ่มน้อยคนนั้นน่ะเออซูก้าก็บอกว่าเฮ้ยถึงเธอจะไม่พูดอะไรนะแต่ว่าทำหน้าเหมือนเธอเธอทำหน้าเหมือนมีความสุขน่ะหน้าหน้าแบบนั้นน่ะนะแล้วก็เขาก็ยื่นตั๋วให้เราก็เราก็ไปประจนภัยต่ออย่างนั้นเหรอเอออืมมันน่ารำคาญจริงเลยไอ้หอยนี่มาวันนี้ก็เป็นเมืองเอ่ออัมเฮสเหรอเขาอ่านว่าอัมเฮสใช่ไหมแต่เมื่อก่อนถ้าเราคุยกับพ่อหนุ่มคนเนี้ยเขาจะให้เก้าอี้เราด้วยนะเอหรือว่าไม่มีแล้วเหรออันนี้คือร้านขายยา ยังไม่แวะแล้วกัน ให้ไปที่ไหนเนี่ย ให้ไป โอเคฮะ เราก็มาที่นี่เลย ว้าว ก็คือเป็น beginner team เอ้ย <laughs> beginner training อย่างนั้นเหรอ เอ คุยกับใหม่อ่ะฮะ Suka Suggestion complete ก็คือก็บาบังคับให้เราแบบว่าเก็บเลเวลเหรอ นี่คือกะจะให้เราเลเวลสิบเลยใช่ไหม แล้วก็ไปเปลี่ยนอาชีพเลยงั้นใช่ปะ เนี่ยฮะเขาให้ของเรามาอีกแล้ว ได้อะไรมา อ่ากล่องของนะ จะใช้ใช้แล้วยังไง ใช้แล้วก็ได้ยาแล้วก็ได้ของ คือเนี่ยนะ แจกของให้งี้เลยเหรอ ชุดมันจะเวอร์ไปไหมสำหรับ เอ่อเด็กที่อยู่ในหมู่บ้านแบบเนี้ย นะ เอ่อพอใส่แล้วก็ให้ให้เข้าไปเลยเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แล้วทำไมลูกศรชี้ไปทางเนี้ย เออลองลองไปทางนี้ก่อนได้ไหม อ๋อเขาก็ให้เรามาดูนะว่าเราอยากจะเป็นอะไร เออเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ลูกศรยังชี้มาทางนี้ต่อ <laughs> เออคือจะให้เรา นั่งเรือไปเลยเหรอ คือไม่ต้องฝึกอะไรก่อนงั้นใช่ไหม นะ เออ ก็ดีนะ ก็ผมยังไม่ได้ ยังไม่ได้เอา skill นี้มาเลย เออ เออ ผมเอาไว้ตัว Q แล้วกัน เอาไว้แบบว่า นี่ฮะ กดแล้วมันจะทำให้เราเคลื่อนที่ได้ไวขึ้นนิดเล็กน้อย อืม เดี๋ยวนะ มันเออพอข้าม map ก็หายเลยเหรอ แค่นี้เองเหรอ แป๊บเดียวเอง แล้วก็ให้เราขึ้นเรือจริงใช่ไหมเนี่ย นี่เราไม่ต้องไปฝึกอะไรก่อนใช่ไหม นะ เออ เวสลีย์ เวสลีย์ ก็คือไปที่วิกตอเรียไอซ์แลนด์เลยกันเหรอ เออ ไปเลยก็ได้ <laughs> โอเคฮะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะ มาที่ เอ่อ Little Harbor ท่าเรือนะ ก็เราก็มาเจอกับซูก้าอีกแล้ว ก็คือเป็น quest เริ่มต้นการ การ การผจญภัยเลย แล้วก็เขาก็ถามเราว่าเราจะเลือกเป็นไร ผมก็ตอบเป็นโจรสลัดเนี่ย แล้วเหมือนกับว่าเขาส่ง เดี๋ยว <laughs> เขาส่งเรามาหาเคลินเลยเหรอ คือส่งมาหา เดี๋ยวแล้วก็ up level เราให้เป็นเลเวลสิบด้วย คือมันยังง่ายไปไหมเนี่ยนะ เออ ก็โอเค ก็ทดสอบการเป็นโจรสลัดไปเลยแล้วกันนะแล้วเขาก็ให้เรายืนยันอีกครั้งว่าเราจะเป็นโจรสลัดจริงๆใช่ไหม ผมก็ยืนยันไปเลยนะ ก็แบบว่าตอนนี้ก็ก็เป็นโจรสลัด ใช่ เออ แล้วก็จะมีคำสั่ง auto assign พวก status พวกอะไรด้วย แล้วเขาก็ให้ของเรามาด้วย คือผมชอบชุดนี้มากกว่าว่ะ ไอชุดเนี่ย ชุดเริ่มต้นเนี่ย เดี๋ยวผมกลับมาใส่เหมือนเดิมแล้วกัน เอ๊ะเดี๋ยวนะ แต่ว่ารองเท้าเนี่ย เออ เจ๊บังบังผมจะอ่าน เอรองเท้าก็ไม่ได้ต่างอะไรกันนะ ผมว่าเออแล้วผมก็จะเป็นโจรสลัดสายปืนด้วย ใส่เหรียญเนี่ยเห็นไหมดูดิ ดูดีกว่าเยอะเหมือนโจรสลัด แล้วก็นี่ฮะ ผมจะอัพเป็น bullet time เหรอเขาจะบอก เออเขาจะให้ค่า movement speed ด้วย แล้วก็บวก jump ด้วย อันนี้เป็นอะไร ได้ crit rate กับ critical damage งั้นเหรอ งั้นผมจะต้องมาอัพอันนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยว นี่ skill อะไร Pirate Leap ก็คือจะทำให้เรากระโดดไกลได้มากขึ้น แล้วก็มี dash ด้วยนะ ก็คือบวกค่า movement speed สิบบวก สิบ บวกค่ากระโดดด้วย แล้วก็ knockback resistance ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ ว้าว อะไรมันจะดีขนาดนี้ ผมจะอัพ เดี๋ยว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 อัพ double shot ด้วย ตอนนี้เรามี ห้า แต้มนะ ผมอัพ double shot หนึ่ง เพื่อใช้ skill เออ แล้วก็อัพอย่าง อ๋อ ขึ้นแล้ว <laughs> แล้วก็ที่เหลือผมก็มาเทให้อ่า Shadow Heart เลยแล้วกัน เพื่อที่ว่าจะได้โจมตีแรงๆนะ แล้วผมก็ Auto Assign เป็น Gunslinger เลย เพราะว่าผมต้องการจะใช้ปืน โอเคฮะ แล้วก็มาเซตค่า เอ่อ เซตเขาเรียกอะไร Key Binding นะ ผมก็จะเอา Double Shot มาไว้ตรงนี้ แล้วก็เซฟ เท่านี้เราก็จะมี skill โจมตีแล้ว แล้วก็มี quest ด้วยนะ เออ ก็เทสก็มาคุยกับเรา ผมไม่อ่าน <laughs> ก็คือเขาก็จะมาคุยกับเรา แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นภารกิจ up level นั่นแหละ น่าจะใช่ เนี่ยก็เป็นพูดถึงใบ Maple ใบนั้นที่มันส่องสว่างขึ้นมา แล้วเราก็เข้าสู่ช่วงการ training เลย เออ ถึงจะบอกว่าช่วงการ training แล้วส่งเรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย โอเคก็สำหรับ part นี้ก็ขอ อุ๊ย ว้าว เท่จังเลยอ่ะ <laughs> ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวพบกันต่อ part หน้านะหนสู่ทาง สู่หนทางการเป็นโจรสลัดของเรา โอเค ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย เออ